การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ มดแดงตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มันเป็นมดที่ขยันขันแข็งและเชื่อมั่นในการพึ่งพาตัวเอง มดแดงตัวนี้ชื่อว่า แดง แดงมีความสามารถในการสร้างรังที่แข็งแรง และหาอาหารได้ด้วยตัวเอง มันไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะเชื่อว่าการทำอะไรด้วยตัวเองจะทำให้มันเข้มแข็ง และพึ่งพาตัวเองได้ในยามลำบาก วันหนึ่ง ฝนตกหนักจนต้นไม้เริ่มโอนเอ็น รังของแดงก็โดนลมพัดจนพังทลาย แดงพยายามซ่อมแซมรัง แต่ฝนที่ยังคงตกไม่หยุดทำให้งานของมันล่าช้า และยากลำบาก เพื่อนมดตัวอื่นๆ เห็นดังนั้นจึงเข้ามาเสนอความช่วยเหลือ แต่แดงปฏิเสธและบอกว่า ฉันจะทำเอง ขอบคุณสำหรับน้ำใจ เพื่อนๆจึงกลับไป วันต่อมาฝนยังคงตกหนัก น้ำเริ่มท่วมพื้นดิน และแดงก็เริ่มหมดแรงเพราะอาหารในรัง โดนน้ำพัดไป มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก ไปหาอาหารในสภาพอากาศที่เลวร้าย ในขณะเดียวกัน มดตัวอื่นๆ ซึ่งทำงานร่วมกันในหมู่คณะสามารถสร้างรังชั่วคราว เพื่อหลบฝนได้และยังช่วยกันสะสม อาหารไว้อย่างเพียงพอ เมื่อแดงเห็นความสามัคคีของเพื่อนมด มันเริ่มคิดว่าบางครั้งการพึ่งพาตัวเอง อาจไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่ดีที่สุด แดงจึงตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือ จากเพื่อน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 ๆยินดีช่วยแดงสร้างรังใหม่ และแบ่งปันอาหารให้ แดงรู้สึกซาบซึ้งใจ และตระหนักว่าการพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่การร่วมมือกับผู้อื่นและยอมรับความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นก็สำคัญไม่แพ้กัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แดงก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในหมู่มิตรภาพของเหล่ามดและพวกมันก็อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขในป่าใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพึ่งพาตัวเองเป็นคุณสมบัติที่ดี แต่เราควรรู้จักเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เพราะบางครั้งการทำงานร่วมกันอาจนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า นิทานการ์ตูนคติสอนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ